ครับหวัดดีพี่น้องครับนี่หวัดดีต้นเสาครับนี่มาตัดกล้วยครับ นี่ก็เกหลายเครืออยู่ครับนี่สามสี่เครือครับ ต้นบ่งามหรอกครับนี่ แต่ว่ามันก็หวีพอใส่ได้ครับนี่
แล้วว่าตาโตตัวนี้ตาโต้
โอ ย
ตัวนี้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 
เออ นี่บ่ท่านแก่เด้อพี่น้อง โอ้ยล่มจนใบกล้วยซอยหมดครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวตาลงไว้ก่อน
มา อ้าวตอนนี้ ยืดที่น้ำ
เร็ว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  แล่นขึ้นแล่นลงมันจะขึ้นได้อีกบ่เมื่อยก่อน ครับพี่น้องเครือนี่ใหญ่แน่ครับ เป็นบางต้นนะครับต้นไหนมันใหญ่มันก็สมบูรณ์ครับ อู้หู หนักเด้อครับนี่
นอนลงไงไว้ ครับ คุณทักคน ไหนล่ะว่ามาว่าเรา ทุกคนพูดตัวเร็ว เห็นนักเดียว
รถเกี่ยวหยังรถเกี่ยวบ่ได้ยินเสียง อ่าเดี๋ยวตาลงไว้ก่อน
เก็บใส่ เก็บใส่
นี่ครับต้นนี้ก็ประมาณหก เจ็ดหวีครับพี่น้องหกลงมาหกหวีครับพี่น้อง
ไอ้ตัวนี้เปล่าอย่างตึง
เอ อ
ใส่เลย
อู้
ซื้อว้าว
โอ้
โอ้ <laughs> มามามา
สวยนั่ง
ทางไหน
อีกไอ้ตั้งสี่
กล้วยตาเด้อ
นี่เหรอ
อืม
ไหนไหน ไหน ไหนเนี่ยทุกคนไหน
เร็วเร็วเร็ว
พี่เดดอกมันไม่หาย ก่อน
อืมตาดีเด้
แบบเปิด ฮะ
ตาเห็นแล้ว
เปิดเห็นแล้วตัวนี้ ไหน
ต้นเงียงเอ้ย โอ้
โอ้
มันข้านขึ้นเลย โอ้
กล้วยอิหยังนี่
ฮะ หอมเขียวเลยมันเป็นหยังมันบ่งามน้ำเขา
<laughs> คือจั่งกล้วยขาวแต่มันคือจั่งเป็นปันปัน
นี่ครับพี่น้อง
ไอ้ว่าเกียร์ครับใส่ เจ๊
มันแก่แล้วเด้อครับนี่แต่รุ่นเราได้ครับนี่
เกียร์ครับใส่
ไว้เพื่อนนี่ นี่ครับ
ไม่หายไปไหน
เอ อ หัวไว้ก็มีครับพี่น้อง
เบียร์เบียร์มันไม่หายไปไหนเบียร์
มัน บ่สมบูรณ์นะครับกล้วยนาแล้งครับ
เบียร์เบียร์หายไปไหน เบียร์ เปล่าเราเผาเราเผา ดู
อาจจะตัดแตงมันก่อน
ไหนไหนตั้งไหน
ล่มแห้งปวดเมื่อคืนโอ้ เป็นอีกขึ้นกล้วยหักงาหมดไป
ไป
ไล่แต่ว่าเรื่องงาวินโคนเพื่อน
แต่ต้องใช้ไหม
มามาเราลงทางพี่มันจะทะลุด มาลงมา เออ ไอ้ เอ็น
ไม่ได้เขียนยังไง
ไปทางพี่ไปทางพี่
ฮะ
ไปทางพี่ เอาขึ้นไว้ก่อน
คุณต้องคนนี้
เออ
คุณเหนียว
เออ
แล้วจับมันนั่น
เออ อืม
คุณภาษา ภาษามา
ครับกล้วยขาวต้นนี้พี่น้อง เมืองครับนี่มันล่มแห้งครับเมื่อคืนครับหักหมดครับนี่ อันนี้เป็นกล้วยขาวพี่น้องอ้อหนึ่ง มีอยู่สามเครือครับอยู่นี่แต่ว่าแก่เครือนี่ครับ กล้วยงามนี่มันบ่งามหรอกครับนี่ คือหนาฝนครับ เออ
ไปอยู่รถไสมาแล้วเนาะ
ไปโยมาแล้วตา อาโตพุ่นตาดิ ตายัน นะเอาตัดก่อน เออ ไหวบ่ โอ้หนักพี่น้อง อืม ตาตัดบอกว่ามันหลายโพด
หุ่นแบกแล้ว <laughs> พ่อ สิแบกขึ้นรถไซแล้วนั่น
แบกหยัง
กล้วยพุ่นนะ
ผมก็เอาเกี่ยวมาเกาะออกข้างนอกข้างใน เออ ตัดยาก มันล่มครับพี่น้องนี่หักหมดครับนี่เมื่อคืน กล้วยหอมทองครับนี่ไปนี่ครับ โอ๊ย อืม เออ บ่งามเลยเพื่อนนี่ อืม เดี๋ยวพูนอยู่พุ่นสองเครือพุ่นตาพระท่านไปเบียกเอา จอดไว้นี้แหละ เดี๋ยวตาลงไปแบกก่อน
มันวันนั่ง
มามามา ไป ครับพี่น้องนี่มาเบิ่งกับโพดอยู่ครับนี่บ่ทันพอหักหรอกครับนี่
แหละ
อีกหลายมืออยู่ครับนี่ ประมาณวันที่เก้าที่สิบพุ่นล่ะพี่น้องนี่ ว่ามันก็ยัง อันนี้อยู่ครับนี่ ว่าข้าวโพดนี่มันเป็นสองซ้ำครับพี่น้องนี่ ปลูก รุ่นแรกมันบ่เกิดครับนี่
อืม น่ะ พระท่านบดบดบดหนูไม่เดียว ป้า
ประมาณนี้ เก้ามือสิบมือนี่แหละครับได้เก็บผลผลิตครับพี่น้อง สร้างแต่มันออกแบบนี้เลย
พูดข้าวโพด
จะมันเป็นมีหยัง
น้าตาพูด
ไป ตากลับบ้านแล้ว
เราก็เราไปบ้านบ้านแล้ว
เออนี่แม่พี่น้องเบิ้งครับนี่มันจะออกแบบนี้ครับนี่ เป็นหลายครับพี่น้อง นี่ครับมันจะออก มาสองฝักแบบนี้ครับ เป็นน้ำอากาศบ่ครับพี่น้องครับให้พี่น้องได้เบิ้งครับนี่ เกษตรพอเพียงกันนี่ผสมผสานครับปลูกหลายอย่างกันนี่แตงกวาผมก็หมดหน่วยแล้วครับพี่น้องนี่ถือว่างามๆบางหันครับเหลือซ้ำนี่แล้วครับนี่กระตอกกระแตกครับนี่ อืม เตียบพี่น้องกรอบ นี่ครับยังหน่วยป้ายอยู่ครับนี่ ครับพบกันไหมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ